ตอนนี้ผมไม่ทำเป็นช่างแล้วผมทำงานเป็นศิลปะเราเองเนี่ยต้องถามตัวเราว่าหัวโขนมาจากไหนก็เลยคิดว่าประเทศไทยน่าจะมีงานโลหะทั้งหมด
ค่ะ
เป็นงานที่สุดฝีมือที่เราจะทำได้ ครับผมพิสูตรยังเขียวสดเนาะเป็นทายาทผู้สืบทอดการแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุยเป็นผู้ก่อตั้งโรงละครโจหลุยนะครับเมื่อ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตระกูลผมเป็นตระกูลศิลปินทำงานศิลปะการแสดงหัวโขนมาตลอดทั้งชีวิตเลยเนาะเราเองเนี่ยเคยมีโรงละครที่สวนลุมไนท์บาซ่า
ค่ะ
แล้วก็มามีที่เอเชียทีคเราเป็นโรงละครที่เช่าเขามาตลอดวันหนึ่งเกิดวิกฤตขึ้นเนี่ยโรงละครก็ปิดจนวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะศิลปะเราเนี่ยถ้าเราไม่มีพื้นที่ถาวรเนี่ยแล้วเราจะเอาศิลปะไปบอกชาวโลกได้ไงว่าประเทศเราเนี่ยมีศิลปะก็เลยคิดว่า วันนี้เราจะต้องหันกลับมา ทำพื้นที่ถาวรเป็นอาคารแหล่งการเรียนรู้เป็นห้องรับแขกทางด้านศิลปะวัฒนธรรมให้กับคนไทยให้ประเทศไทยผมก็เลยสร้างพระพิฆเนศขึ้นมาเป็นโครงการเศียรสร้างศิลป์เพื่อนำรายได้เนี่ยไปสร้างอาคาร
อืม
อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เรากำลังทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยออกพระพิฆเนศรุ่นโคชาบารมีเพื่อ
ค่ะ
นำรายได้มา สร้างนี่แหละพูดถึงหัวโขนแล้วเนี่ย เราเองเนี่ยต้องถามตัวเราว่าหัวโขนมาจากไหน
อืม
หัวแรกของประเทศไทยเนี่ยมายังไงทำไมถึงเป็นหัวโขนถึงทุกวันนี้
อืม
หัวโขนหัวแรกของประเทศไทยคือชฎาพระมหาวิเชียรมงกุฎอันนี้หัวจริงๆเนี่ยเป็นทองคำหนัก
ค่ะ
เจ็ดพันสามร้อย กรัม มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สิบนะองค์เนี้ยก็จะมีส่วนประกอบไปด้วยพระมหาวิเชียรมณีเป็นเพชรแท้ของจริงเนาะแล้วก็มีปลียอดมีพระเกี้ยว
ค่ะ
มีรักร้อยมีจอนหูมีสายรัดคางของจริงเป็นเพชรหมดเลยนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นจำลองพอเราจะทำกลับมาทำหัวโขนในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ต้องกลับไปตั้งต้นใหม่เลยแล้วก็สร้างหัวแรกให้สวยก่อน ถ้าหัวแรกเราทำได้เหมือนได้สวยเนี่ยหัวต่อไปเนี่ยไม่น่าห่วงละ ก็เลยกลับมาที่ หัวแรก อันนี้ก็จะเป็นชฎาพิเชษมงกุฎที่เห็นข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นโลหะที่บอกว่าหล่อนั่นนะอันนี้หล่ออย่างเงี้ยอันนี้พัฒนาแล้วนะอันนั้นเป็นไม้นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นโลหะละ
อ๋อเอาข้างล่างเป็นไม้เหรอคะ
ใช่เป็นไม้ทองหลางคือก่อนที่จะทำเศียรพระพิฆเนศเนี่ยเราตั้งเป้าว่าจะทำ เศียร รามเกียรติ์เศียรครูเนี่ยทั้งหมดในสองร้อยกว่าชิ้นแต่เฟสแรกเราจะทำหกสิบชิ้นก่อน
อืม
แต่เราว่าเราจะทำงานโลหะทั้งหมดฝังพลอยแท้
อืม
ซึ่งในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยเขาเคยทำมาแล้ว
ค่ะ
แต่ทำไม่กี่หัว
อ๋อ
แล้วเป็นชั้นครูโบราณแล้วก็ไม่มีคนทำอีกแล้วก็เลยคิดว่าประเทศไทยน่าจะมีงานโลหะทั้งหมด
ค่ะ
เป็นงานที่สุดฝีมือที่เราจะทำได้แต่ว่าการทำศิลปะที่มีราคาสูงขนาดนี้มันต้องใช้เงินมากหัวหนึ่งก็จะสองสองแสนต้นทุนอะไรเงี้ย
ต้นทุน
แต่เราจะทำต้องเป็นร้อยหัวนั่นหมายความว่าเราต้องมีเม็ดเงินเข้ามาไหนจะต้องสร้างอาคารอีกใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมเราต้องทำถ้าเราไม่เราไม่ทำแล้วใครจะทำก็เลยปณิธานว่าเราจะทำเนี้ยทิ้งไว้ในแผ่นดินก่อนเราตายอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมทำรุ่นหนึ่งครบรอบ ยี่สิบ ปีโจหลุยเราก็เอ๊ะจะทำอะไรให้กับคนไทยที่เขาอาจจะลืมโจหลุยไปแล้วหรือว่าเป็นแฟนคลับโจหลุยก็รอเราอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เป็นหัวโขนที่แพงที่สุดละ เก้าหมื่นเก้าพัน ราคาเช่าเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะไม่เคยมีใคร
อืม
ขายเศียรแพงขนาดนี้กลุ่มที่เสพงานเราไม่ใช่ศิลปินการแสดงแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็เชื่อว่ามีคนที่ที่รักศิลปะเนื่องจากเราอยากทำงานดีมันต้นทุนมันเลยสูงอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดคนนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดจองครบรอบยี่สิบปีจนเหลือยี่สิบวันหมดเลย
อันนี้คือขั้นตอนการเจาะรูเพื่อที่จะใส่
ใช่จะประกอบเครื่องประดับละ
อ๋อ ค่ะ
เพราะเราออกแบบเราจะออกแบบครบหมด
ค่ะ
แล้วเราก็แยกชิ้นทำ
สองปีนี่หมายถึงว่าการออกแบบตัว
ตั้งแต่ออกแบบจนกระทั่งเราเข้าสู่การปรุงการผลิตแล้วก็อยู่ในช่วงแก้ไขเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยสองปีพออันนี้ได้ที่เสร็จปุ๊บผมก็ทำรุ่นสอง
ค่ะ
หาเงินสร้างอาคารเลย
ค่ะ
อันนี้รุ่นสองเนี่ยเราก็ต้องใส่ความวิจิตร
ค่ะ
ใส่ความละเอียดใส่ความงามมากขึ้นใช่
มากขึ้นให้สมกับสร้างอาคารใช่ไหมคะอืม
ใช่ ก็เป็นโลหะหล่อแบบอิเล็กตรอนหล่อแบบไฟฟ้านะหล่อแบบแบบนี้หล่อยาก
ค่ะ อืม
คือชัดทุกรายละเอียด แล้วก็บางเท่ากันแต่หล่อทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าชิ้นนะที่เห็นเป็นหัวเนี่ยไม่ได้ชิ้นเดียวนะ เครื่องประกอบเยอะมากแยกชิ้นหมดเลย
อืม
แล้วก็เอามาฝังพลอยใช่แล้วก็เอามาประกอบแล้วไปชุบทอง
ค่ะ
ก็จะเห็นศิลปะ พระคเนศของเราเนี่ย
อย่างละเอียด
ใช่
ค่ะในราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ หนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่น ทำทั้งหมด ร้อยแปดสิบเก้าเศียรเนาะ
ร้อยแปดสิบเก้าแล้วก็ทำเศียรเล็ก
ค่ะ
คือรุ่นนี้จะมีสององค์
อ๋อ ค่ะทำแปดสิบเก้าเท่ากัน
มีเศียรเล็กอันนี้ห้าร้อยห้าสิบเก้าอันนี้จะเป็น
ห้าร้อยห้าสิบเก้า
หนึ่งหมื่นสองพันบาทเป็นบลอนด์ทั้งหัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งาก็เหมือนกันเป็นเพชรรัสเซียเจีย
อ๋อ
แล้วก็ฝังพลอยเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กสำหรับคนที่เขาอยากสนับสนุนแล้วผมก็เลยทำอันเล็กขึ้นอีกสำหรับห้อยคอเลยคนนี้
อันนี้มันรุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ มีทั้งสามไซส์
คือมาดามฟินเนี่ยเขาเขาสนับสนุน
ค่ะ
สั่งเศียรเล็กเข้ามารุ่นนี้เราก็เลยทำไปด้วยคู่ๆกันไปเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเศียรเล็กนะอันนู้นอันนี้เล็กใช่ไหมอันนี้ก็เป็นขนาดเท่าหุ่นละครเล็กไม่ไม่ถึงกลางกลางจะใหญ่ขนาดนี้อันนี้ขนาดย่อมกว่ากลางอันนี้ขนาดเท่าหัวหุ่นละครเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ไซส์ก็จะมีหลายไซส์
การที่ทำเศียรน่าจะเป็นบุกเบิกจากคุณวิชัยใช่ไหมคะ หรือว่าตั้งแต่
คุณพ่อคุณพ่อแล้ว
คุณพ่อเลยคุณพ่อเลยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เดินตามพ่อ
อ๋อ
ครับ
ก็คือคุณพ่อสอนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ใช่สอนทุกคนแหละ
อ๋อ ค่ะ
พี่น้องทุกคนเนี่ยพื้นฐานเป็นนักแสดง
ค่ะ
เป็นช่างหัวโขนเดินตามแบบนี้มาตลอด
ค่ะ
ครับ
แล้วหุ่นละครเล็กกับเศียรมันมีความแตกต่างกันยังไง
คือหุ่นละครเล็กเนี่ยคุณพ่อรับมรดกหุ่นละครเล็กมาแล้วก็อนุรักษ์โดยพวกเรา
ค่ะ
เราก็เลยมาตั้งโรงละครโจหลุยแล้วก็เล่นเล่นหุ่นละครเล็กเพื่ออนุรักษ์เพื่อสืบทอด
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือนี่คือโจหลุย แต่ณวันเนี้ยพอเกิดโควิดใช่ไหมปีหกสามใช่ไหมเราคงทำหุ่นละครเล็กอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องหันกลับมาเริ่มต้นที่เราหลักถนัดอะไร
อืม
เรามาจากไหนเรามาจากช่าง
ค่ะ
ก็เลยกลับมาเริ่มต้นจุดเริ่มต้นใหม่คือผมเมื่อก่อนเป็นช่างหัวโขนตอนนี้ผมไม่ทำเป็นช่างแล้วผมทำงานเป็นศิลปะผ่านหัวโขนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
จะไม่ใช่หัวโขนที่จะใส่เล่นแหละ
ค่ะ
สร้างงานศิลปะผ่านรูปแบบหัวโขน
ช่าง ค่ะ
เป็นงานร่วมสมัยซึ่งยากกว่าผมทำระบบ
ค่ะ
ทรี ดี ด้วย
ค่ะ
ปั้นเสร็จไปสแกนแล้วไปทำใน ทรี ดี ในในคอมพิวเตอร์แล้วกลับมาปั้นมืออีก ก็เลยได้ความสมมาตรได้อารมณ์ทุกอย่างแต่ว่าได้ความละเอียดที่สูงขึ้น
อืม
ซึ่งบางอย่างมือทำไม่ได้ต้องใช้คอมทำบางอย่างคอมทำไม่ได้ต้องใช้มือทำทั้งสองอย่างเนี่ยมันถูกผสมกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นงานที่คุณภาพสูงถ้าที่ผมมีนะมันกลายเป็นว่า ของคนบ้านเราอ่ะมันมันมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว
ค่ะ
เราอาจจะเป็นผู้นำคนแรกที่พาก้าวข้ามขีดจำกัดออกไป
ค่ะ
โดยไม่สนใจเรื่องราคา
อืม มีลูกค้าบอกว่าแบบอุ้ยเศียรนี้ขอจากมือคุณวิสุทธิ์จริงๆไม่มาจากช่าง
ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาจากเรานะช่างอื่นไม่เอา ไม่รู้เหมือนกันเราก็บอกแต่เราทำงานไม่ได้ทำคนเดียวแต่ว่าเราเริ่มต้นกับเราแล้วก็จบกับเราอยู่แล้วทุกชิ้นแต่เขาบอกยังไงขอรับกับมือเรานะรอผมเป็นวันๆเลยผมไม่อยู่เขาไม่ได้นัด
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอให้เรากลับมามอบให้เขาอย่างเงี้ยเราก็ขับรถกลับมาแล้วก็มอบให้เขาบางคนก็มาจากต่างประเทศบินมาเพื่อให้รับกับมือ
อืม อืม
เราอย่างเงี้ยเหมือนเขา เหมือนเขาชื่นชมตัวศิลปินนะว่าเอ้ยเขาอยากได้งานจากมือเราอาชีพที่บริสุทธิ์อะครับเป็นมีคุณค่าหมดเลยแต่เป็น
ค่ะ เนาะ
ใครก็แล้วแต่อาชีพมันมีค่าของมันเองถ้าบริสุทธิ์นะถือว่าอาชีพบริสุทธิ์เป็นอาชีพที่มีคุณค่าแต่คุณค่าไม่เท่ากันคุณค่าระดับรากหญ้าคุณค่าระดับประชาชนคุณค่าระดับประเทศคุณค่าระดับโลกสิ่งที่คุณคุณภูมิใจคือคุณทำเต็มที่แล้วอย่างบริสุทธิ์ ค่ามันอยู่ตรงนั้นแหละที่ดีที่สุดคือคิดบวกคิดเป็นกุศลแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุด แล้วในงานชิ้นนั้นน่ะจะมีค่าของตัวมันเอง
แล้วอย่างอาชีพของคุณพิสุทธิ์อะครับ มันส่งคุณค่าต่อสังคมไทยยังไง
คือมันมันความละเอียดอ่อนทำให้บอกคนบอกถึงคนไทยบอกถึงประเทศเรามีมีความละเอียดอ่อนของของความเป็นคนไทยอ่ะได้มากเพราะฉะนั้นเวลาแล้วคุณเข้ามาเจองานศิลปะไทยคุณรู้สึกเงียบ แล้วก็นิ่งแล้วก็ยิ้ม คือมันขัดเกลากิเลสอ่ะแล้วคุณก็จะมีอารมณ์สุนทรีกับมันซึ่งมันดับอกุศลคุณได้นะ นั่นแหละคืองานศิลปะที่ดี เพราะทุกอาชีพมีคุณค่าผมพิสูตรยังเขียวสด เป็นนักแสดงเป็นผู้บริหารและเป็นผู้ทำเศียรครูครับ